ไปตัดต่อคำพูดของผม เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านลิตร สิ่งเหล่านี้เป็นการบิดเบือน และเป็นการทำให้สังคมนั้นเข้าใจผิด ในการดำเนินการของนปช ซึ่งเรานั้นยึดมั่นในสันติวิธีสงบและก็ปราศจากอาวุธ
ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้เจ็ดสิบห้าซีซีถึงหนึ่งลิตร ถ้าเรามาหนึ่งล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมันหนึ่งล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน
ก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยทำไม
จะสังเกตว่าเรามีมวลชนเป็นจำนวนมาก
ก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยทำไม
และมวลชนของเรานั้นเป็นมวลชนที่
จะเป็นคนยังไง
รักสันติ
มันกงการอะไร
รักอหิงสา
เฮ้ยมันจะเกินไปอย่าวุ่นวาย
เรียกร้องอย่าง
เป็นอย่างนี้เว้
สุภาพและเรียบร้อยมาโดยตลอด
ย เป็นอย่างนี้เว้ย
และคนเสื้อแดงเป็นคนช่วยชีวิตออกมาจากรถที่คนขับรถขับไปชนกำแพงนะ ที่ลากออกมาเป็นการลากเพื่อช่วยชีวิตออกจากรถ
สรุปว่าตัวฉันบ้า สรุปว่าเธอก็บ้า หรือไม่บ้า สรุปว่าคนนั้นบ้า ไม่รู้ใครบ้ากว่าใคร สรุปว่าตัวฉันบ้า สรุปว่าเธอก็บ้า หรือไม่บ้า สรุปว่าคนนั้นบ้า ไม่รู้ใครบ้ากว่าใคร